ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเป็นเจ้าแปรงนะคะ แปรงพวกนี้นะคะ เป็นแปรงที่ใช้ลงรองพื้นลงแป้ง ลงทุกอย่างเกี่ยวกับบริเวณผิวหน้าของเราทั้งหมดเลยค่ะ มาถึงแปรงอย่างแรกนะคะ เป็นแปรงหัวตัดตรงค่ะ เราสามารถนำมาลงนะคะ ให้เป็นรองพื้นทั่วใบหน้าของเราได้เลยค่ะ ส่วนแปรงอันเล็กหัวตัดตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำเอามาลงเป็นไฮไลท์เนื้อครีมนะคะ ที่เห็นฝรั่งเขาทำกันนะคะ เราก็ลงเลยค่ะนะคะ ลงเลยค่ะ เป็นในจุดไฮไลท์ T-zone ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแปรงหัวตัดเฉียงแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำมาลงเป็น contour เนื้อครีมค่ะนะคะ ลองเป็น contour เนื้อครีมบริเวณกรอบหน้าของเรานะคะ และนำแปรงหัวตัดเฉียงอันเล็กของเรานะคะ มาลง contour เนื้อครีมบริเวณสันจมูกค่ะ แล้วก็บริเวณหน้าผากนะคะ ที่เป็นที่แคบและเข้าไปไม่ถึงค่ะ ต่อมานะคะเป็นแปรง pencil นะคะ แบบนี้อันใหญ่เราสามารถที่จะนำเอามาลงเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ลงเอามาเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะเพราะว่าสามารถแทรกเข้าไปในซอกจมูกเล็กๆ หรือว่าหัวตาเล็กๆของเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าแทรกไม่ถึงนะคะ เราก็จะมีตัวที่เป็น pencil อันเล็กแบบนี้นะคะ ที่จะสามารถเข้าแทรกเข้าไปได้นะคะ เอามาตัดคิ้วได้นะคะ เก็บงานใต้ตาของเรานะคะ ต่างๆนานานะคะ เอามาเป็นในจุดที่เข้าไปไม่ถึง ตัวนี้จะเหมาะมากๆเลยค่ะ กับแปรงหัว pencil นะคะ ต่อมานะคะ แปรงหัวกลมโค้งแบบนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับการใช้กดแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งอัดแข็ง หรือว่าแป้งผสมรองพื้น ในจุดที่เราต้องการปกปิดหรือว่าใช้เซตรองพื้นค่ะ ทั่วบริเวณใบหน้าได้เลยค่ะ และแปรงหัวกลมโค้งแบบนี้อันเล็กนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เน้นแถบบริเวณนะคะ ที่เราต้องการปกปิดใช้จุ่มนะคะ แป้งฝุ่น หรือแป้งผสมรองพื้นนะคะ ปกปิดในบริเวณที่เราอยากที่จะปกปิด เช่นรอยสิวรอยดำรอยแดง หรือใต้ตาคล้ำค่ะ ต่อมาค่ะเป็นแปรงหัวตัดเฉียงแบบมนขึ้นนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากแปรงหัวตัดเฉียงตรงแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำเอามา blend นะคะ blend รอยที่รอยต่อระหว่างไฮไลท์ contour หรือว่าไฮไลท์กับ cheek นะคะ ต่างๆนานาได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเอาไว้ blend ค่ะ และหัวตัดเฉียงอันเล็กมนแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการเอาไว้ blend ขอบต่างๆ ในที่เล็กๆ อย่างเช่น ระหว่างไฮไลท์กับ contour ตรงบริเวณสันจมูกค่ะ หรือว่าไฮไลท์และ contour บริเวณใต้คางนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือบริเวณหน้าผากนะคะ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างไฮไลท์และ contour ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูความแน่นของขนกันนะคะ ว่าขนมันจะแน่นมากขนาดไหนค่ะ
Audio Jungle.
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแปรงแต่งหน้าทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ก็มีแปรงแต่งหน้าอันใหญ่ทั้งหมด 5 ชิ้น อันเล็กทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ